แม่ไก่เอาลองดูสิ
โดน เอาตายแล้วเอายังไม่
ฮะ น้องเบิ้ลหูลูกเอาไหม
3 2 1เริ่ม
อ๋ออย่าไปใกล้พี่ทีมเหรอ
ให้พี่เป็นตัวเสียจบพี่ซอยได้
อ๋อแล้วก็ไปแย่งอันแย่งไข่บ่แย่งรองเท้าบ่
พี่ซอยได้เพราะว่า
<laughs> อ๋อไปแย่งรองเท้ากับผู้ดึงหลอกข้างหน้าผู้ดึงหลอกอัน
เย้
จอมาข้างหลังไงมาข้างหน้าไปเร็วๆ
น้องแชมป์ซอยแล้วน้องแชมป์ซอยแล้ว พี่ซอยได้นะผมพี่ยังบอกเก่ง
ให้น้องพี่แต่ถึงได้ผู้ดึงหลอกข้างหน้าผู้ดึงไปหยิบเอาเกลือข้างหลังเร็วๆเร็วๆ ลอกข้างหน้าน้ำข้างหลังพร้อม
มันแทมเฮ็ดใส่ไงเกิน
เออได้
แทมถึก
อุ้ย
แทมเฮ็ดใส่ไงเกิน
เออ
มันเป็นไงหรอ
เอาละถือเคสจากไหนมาที่นี่
ตาย จะออก
เอาบ่
นอกจากยกเว้นน้องพี่น้องพี่บ่ได้ออกเพราะน้องพี่เล่นบ่เป็น
เออให้น้องพี่เราเป็นตัวลอยอยู่หัน
พี่
นั่นแหละเอาพี่หนีบ่าวหนี
ยังไม่ได้สักอันเลย
บ่าวไปก่อน บ่าวไปก่อนบ่าว
ถ้าพี่ถือพี่นะ
เอาจะได้สิได้อย่างนี้นี่
เอาเลย ยาวนี่
<laughs>
นี่เมื่อกี้บาถึงแพ้แล้ว
เออ
นี่หัวใจสามดวงสามดวง
โอ้มันก็บ่ได้แล้วเนาะ บ่าวออกไปบ่าว พ่อยเอาบักอีบ่าวออกไปเดี๋ยวมันจะไปกัดน้องพี่ลูก
มา
เออ
บ่ได้เลยล่ะคลิปอ่ะ บ่ได้แล้วแม่
ได้
คำว่าอันนั้น
เอาน้องพี่จัดการน้องพี่เอาเอ้ยให้พี่เอ้ยรอข้างหลังพี่เอาพี่เอาพี่ หยิบเลย สามคนผุนแม่แล้วบางเด้นไหม เร็วๆตัวหยิบ
พี่ต้องเสียเพราะพี่มีหลายใจ
เข้าพร้อมกันเลยเข้าพร้อมกัน1 2 3มาสิ
หนึ่ง สอง สาม
1 2 3เข้าพร้อมกัน
อะไร
อย่าตามกันได้ล่ะ นั่น
เจ้าตายแล้วแทม
ว่างๆนั่น
อุ้ยจรวด
ว่างๆเห็นบ้านนั่น เอ้ยหลักไข่ไปทิ่มบ่ได้ดอกพวกเจ้า ไปทิ่มแล้วเขาเป่าไข่ดี
แค่มันเห็ดวงใหญ่เกิน
เอาไป